สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา ในวันที่ 4 ที่จะถึงเนี่ยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 วันเสาร์เด้อค่ะเด้อลงให้ก่อน 2 วัน แนวทางจะเป็นของซองสุวรรณที่เข้าไปเมื่อวานวันศุกร์2งวดติดๆแล้วนะคะ งวดก่อนหน้านั้นแตก 3 ตัวโต๊ด2ตัวบนเนาะ แล้วงวดเมื่อวานที่เข้าไปวันศุกร์เข้าไปที่ 3883 2 งวดติดๆ ถ้าใครเป็นแฟนคลับจับตามอง ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเหมือนกันที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไป เราไปดูตัวเลขแนวทางด้วยกันเลยค่ะ ว่าจะถูกใจ FC ไหมจะเข้าต่องวดอีกหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของซองสุวรรณเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องคำนี้มาอีกแล้วเด้อค่ะ ถามแหน่ถามแหน่ ผู้ใดตอบได้ก็ฟ้าวตอบ <laughs> คันผู้ใดตอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง <laughs> เอาใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ตอบบ่ได้ก็คือบ่ผ่านเนาะค่ะสอบบ่ผ่านเนาะเมื่อวานเนาะลาวพัฒนาผู้ใดสอบผ่านยกมือขึ้นดูพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดสอบผ่านไปนำซองสุวรรณบ่น้อ พากันเบิ่งของเพิ่นบ่น้อ แต่ก็ดูเยอะอยู่นะ เป็นจังใดหมานบ่หมานบ่หรือแม่นเอาแต่ตัวเน้นตัวจอบ่ ตัวบ่เน้นว่าจอบ่เหลียวเบิ่งเลยบ่พ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดของเพิ่นสองงวดติด แตกสุดๆ มาอีกแล้วค่ะ งวดนี้มาที่ 83 เข้าตัวกลับ ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่ถือว่าเข้าว่าผ่าน มาแล้วพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้ว ดีใจกับคนที่ตามเด้อค่ะเด้อ ดีใจกับคนที่ตามนะคะ เพราะว่ามี FC คนดีมีน้ำใจ ฝากมาให้ค่ากาแฟของซองสุวรรณ100 บาท แล้วให้ค่ากาแฟของมาดาม100 บาทกราบขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ เด้อ คนดีมีน้ำใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็สิตามบ่เพราะว่าตัวบ่เข้าตัวเน้นตัวจอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะโอ้ดีใจเด้อค่ะ จังใดก็ดีใจสำหรับผู้ใดเนาะ เอาของเพิ่นบ่เข้าตัวเน้นตัวจอตัวละพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้จับตามองเด้อตัวบ่เน้นก็เอาทอกันเด้อ <laughs> <laughs> งวดก่อนแตก3ตัวโต๊ดค่ะ2ตัวบน เข้าตัวกลับอีกแล้วเนาะ เข้าตัวกลับ2 3ตัวโต๊ดแล้วก็2ตัวบนจะเป็นตัวกลับแล้วไม่ตัวเน้นตัวเจาะด้วยพ่อแม่พี่น้องเอา งวดนี้กะงวดที่2ก็ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าตัวกลับอย่าลืมไปกลับไว้เนาะ ดีใจกับคนที่ได้เนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นได้เพิ่นก็สิลงทุนหลายแหน่จักหน่อยเนาะเอาบ่เป็นหยังขอให้ได้ นิดๆหน่อยๆพอได้ค่าน้ำชากาแฟเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าดีใจนำเนาะ สำหรับ คนที่ชอบไปสปป.ลาว เพิ่นบ่ได้ไปแต่สปป.ลาวเด้อค่ะ รัฐบาลไทยเพิ่นก็ไปเด้อค่ะเด้อ มีผู้ใดได้ตามเพิ่นบ่ มีผู้ใดได้ตามเพิ่นบ่เมื่อวานรีวิวไปแล้วนี่รัฐบาลไทยของเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เข้าตัวเน้นตัวเจาะเข้าแบบบ่ต้องกลับเด้อค่ะรัฐบาลไทยแม่นสุดๆรอติดตามชมเด้อ เพิ่นให้มาแล้วเดี๋ยวจะลงให้เนาะ เดี๋ยวจะลงให้รัฐบาลไทยเข้าไปเต็มๆของซองสุวรรณ เข้าตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับเดินดีค่ะเดินดีเดินดีไปเทิงลาวไปเทิงรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ ดีใจกับคนที่ได้เนาะอ่ะ แล้วเรามาติดตามชมว่างวดนี้เขาจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหม2งวดติดแล้วเนาะค่ะ2งวดติดติดดีใจกับคนที่ได้แล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะสำหรับ FC คนดีมีน้ำใจที่ฝากมาให้ซองสุวรรณ100 บาทแล้วก็ให้มาดาม100 บาทเนาะค่ะกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ค่ะน้ำใจถึงจะมากจะน้อยก็เป็นน้ำใจที่ล้นหลามเนาะค่ะเปรียบเทียบไม่ได้เลยเนาะ เป็นน้ำใจที่มากมายที่เปรียบเทียบบ่ได้เลยเนาะเฮามาเบิ่งประวัติเพิ่นซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า FC บางท่านบางคนอาจจะเพิ่งจะเข้ามาเนาะค่ะเนาะ <laughs> บางท่านบอกว่าเข้ามาใหม่ครับว่าติเพิ่นมาเว้าหยอกนะพ่อแม่พี่น้องตั้งที่แท้เพิ่นอยู่มาโดนแล้วล่ะเพิ่นว่าเข้ามาใหม่ครับเพิ่นว่า อันนี้คือประวัติของซองสุวรรณ เริ่มเดินแล้วพ่อแม่พี่น้องเริ่มเดินแล้วค่ะ เข้า3ตัวโต๊ด2ตัวบนเนาะ เว้นอยู่เว้นอาทิตย์อยู่พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ เดือนก่อนก็ถือว่าเดินดีทุกอาทิตย์นะ เดินดีทุกอาทิตย์อยู่ค่ะ เดือน9เนาะเดินดีทุกอาทิตย์อยู่ค่ะ แล้วมาเดือน10นี่มา หลุดแน่จักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง แล้วเริ่มเดินแล้วค่ะเริ่มเดินแล้วจับตามองนะคะว่าจะเป็นงวดที่3ไหมเปิดอาทิตย์ใหม่จะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่า อาทิตย์นี้เข้าไป2งวดติด แตกบนล่างแตกกัน3ตัวโตดพร้อม วันนี้จะเป็นจังใด มาติดตามชมไปน้ำกัน ไม่ต้องรอช้า ตามไปดูเลยค่ะ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งในวันที่ 4 วันจันทร์ที่จะถึงนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ ลงให้ก่อน 2 วัน เอาไว้ถ้าไปฝันเด้อสำหรับ FC ผู้โทรมา ขอแล้วเพิ่นสิเอาไปฝันถ้าฝันดีเพิ่นก็สิ คืนเลยเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอา มื้อนี้มาเอาไปฝันก่อนเนาะค่ะเนาะ ของซองสุวรรณให้มารูดลาวพัฒนา1กับ3 2ตัว6หาง17 18 19อย่าลืมเบิ่งไว้ในเด้อตัวบอกตัวบ่เน้นเด้อค่ะเด้อ37 38 39เอา38สิมาอีกบ่มังหันมันออก38ไปแล้ว โอ้ยแต่ว่าลาวออกได้ทุกอย่างเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออ่ะ37 38 39เนาะเบิ้ลก็จะเป็น11 33 3ตัว4หางก็จะมี137 138 139 113นะคะตัวเน้นตัวเจาะ17 19 37 39ตัวเน้นตัวจอ3ตัว2หาง137 139เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณ เอาตัวเน้นตัวจอมาดามอ่านให้แต่3ตัวบอกว่าพี่น้อง17 19เนาะ37 39 3ตัวก็1 1 3 7 1 3 9เนาะค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะแล้วเรามาดูกันว่า7เซียนดังมีของใครเข้ามั่งเนาะค่ะ7เซียนดังก็จะเป็นของเลขลับนางฟ้าที่ FC โทรมาขอ ได้บ่เนาะผู้โทรมาขอลาวพัฒนาของเลขลับนางฟ้าเนาะ ได้บ่หมานบ่เนาะค่ะหมานบ่เนาะ ของเลขลับนางฟ้าเข้าไปที่51ตรงๆแบบไม่ต้องกลับถ้าใครเป็นแฟนคลับ รอติดตามชมให้มาแล้วเดี๋ยวจะลงต่อให้เลยเนาะค่ะเนาะ ของเลขลับนางฟ้าเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะ7เซียนดังเข้าไป2เซียน แล้วก็ของเซียนหนุ่มเข้าไปตัวรูดเนาะค่ะ จับคู่ให้ เกินไปพ่อแม่พี่น้องให้85ออก83เนาะค่ะเนาะ ออก38เนาะค่ะ แต่8มา รูดทั้งบนและล่างเนาะค่ะเนาะแต่ว่า8หามาอยู่ทั้งหน้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอา1มาใส่เนาะของเลขของเซียนหนุ่มเนาะน่าเสียดายอะรอติดตามชมถ้าใครต้องการคอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ของล็อกจิกนะคะล็อกจิกเด้อค่ะ ล็อกจิกเข้าไปที่8นะคะตัวรูดนะคะมาทั้งบนและล่างจับคู่ให้82ออก83พ่อแม่พี่น้องเฉียด เฉียดมาก รอติดตามชม เพราะว่ารัฐบาลไทยของเขาเข้าไปเต็มๆเด้อ ของล็อกจิกนะคะลงคลิปให้แล้วโอ้ยังบ่ทันลงคลิปรีวิวให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะตามให้เนาะค่ะรัฐบาลไทยเนาะ รัฐบาลไทยเข้าไปหลายคน7เซียนดังเข้าไป4เซียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด แล้วก็8เซียนดังของลาวพัฒนา ของปู่โคราชเข้าไปตรงตรงตัวเน้นตัวเจาะ รอติดตามชมเด้อค่ะถ้าใครเป็นแฟนคลับของปู่โคราชเข้าไปที่51ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ8เซียนดัง แล้วก็ของอยอดบุรีรัมย์ ของอยอดบุรีรัมย์ ที่ FC ถามหามาก เยอะมากค่ะ เข้าไปที่83ตรง83เข้าตัวกลับแต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะมีแค่4หางหมานบ่พ่อแม่พี่น้องหมานบ่สำหรับแฟนคลับของอยอดรอติดตามชม แล้วก็ของปู่07เข้าไปที่51ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ เข้าไป3เซียนเด้อค่ะ8เซียนดังเข้าไป3เซียนของอปอยเป็ด ให้มาหน่อยหางมากพ่อแม่พี่น้อง รูด8เม็ดเดียวแม่นสุดๆแม่นสุดๆรูด8เม็ดเดียวให้83โอ้ให้84ออก83ให้84ออก83น่าเสียดายมากตัวรูด เม็ดเดียวแจ๋วมากๆเข้าทั้งบนและล่างอ่ะรอติดตามชมถ้าใครเป็นแฟนคลับ เอาแล้วเรามาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะรีบลงรัฐบาลไทยให้เด้อพ่อแม่พี่น้องของผู้ใดเขาแน่เนาะอย่าลืมรอติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนคลับของซองสุวรรณลาวพัฒนาเอาไว้เป็นแนวทาง แคปหน้าจอไว้แล้วอย่าลืมเอาขึ้นมาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบางท่านบางคนบอกเขียนไว้แล้วบ่ได้ซื้อว่านั่น อย่าว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาสู้ตัวละค่ะเนาะอ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ